โลกมากแล้ว อยู่ๆก็มีแต่บอกว่ายังไม่ถึงเวลาหรือยังไม่พอใจหรืออะไรต่างๆนะ ที่ตัวเองแบกทุกข์อยู่ทุกวันนี้ก็เพราะว่าความโง่ของเรา ความโง่ที่โง่มหันต์เลยแหละไม่ใช่โง่แบบน้อยๆทำไมโง่มหันต์ คือเบื้องบนพยายามที่จะช่วยแล้วช่วยอีก ฉุดแล้วฉุดอีก เข้าใจว่าฉุดแล้วฉุดอีกไหม ให้ธรรมะก็แล้วให้อะไรก็แล้ว เตือนก็แล้ว ประคองก็แล้วอะไรก็แล้ว เตะก็แล้วบีบคั้นก็แล้ว ตัวเองก็ยังอยากดัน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  มันอวดดีอ่ะ เข้าใจอวดดีไหมล่ะ มองเห็นไหมความอวดดีของคน หลายคนนะไม่ใช่แค่เสานะนี่ไม่ใช่นินทานะด่าเลยนะ เข้าใจจุดไหม คือประคองแล้วประคองอีกเบื้องบนเห็นความสามารถของแต่ละคน เพราะอำนาจของธรรมเก่า กรรมเก่าที่ต้องทำอะไรเหมือนพ่อนี่ ถ้าพ่อไม่เข้าใจทำพ่อบัดนี้พ่อก็ยังโง่เหมือนเขานั่นแหละ ก็มองแต่สิ่งอื่น นี่ขนาดเขาเข้าใจว่าทำไมเบื้องบนคัดสรร ทำไมเบื้องบนต้องการผมเหรอ ขนาดนี้ยังรู้ว่าเบื้องบนต้องการเบื้องบนต้องใช้กำลังก็เพราะเหตุปัจจัยมันนะ สังคมมันปอนเป๊ะไง มันต้องเอามีคนมีความรู้ความสามารถมีบุญพอ เหมือนหุ่นยนต์ของพ่อเนี่ย ทำไมเรื่องบนถึงต้องการพวกเรา พวกเรามีความสามารถเพราะพวกเราเป็นหน่อเนื้อเชื้อไขของพ่อ พวกเราเคยเป็นพยาบาลพวกเราเคยเป็นหมอ เราก็ต้องมาแก้ไขสังคมที่มัน เรื่องนี้มันปอนเป๊ะที่สุด มันติดขัดที่สุด คนพึ่งพาตนเองไม่ได้ ถึงอำนาจเก่าบารมีเก่าของพวกเราต้องมาเป็นหุ่นยนต์ เพื่อช่วยสามโลก เพื่อช่วยจิตญาณต่างๆที่เขามืดบอดอยู่ เพื่อดึงเขาขึ้นมา เพื่อช่วยให้เขามีดวงตาเห็นธรรมเพื่อให้เขาคลายจากทุกข์ เราตอนนี้เราไม่ได้เป็นหมอแค่รักษาโรค เราเป็นหมอดับอวิชชาไปด้วย เป็นคนที่จะพยุงสัตว์โลกนี่เข้าสู่แดนนิพพานด้วย มันเป็นหน้าที่ของเรา มองเห็นไหมล่ะนี่แหละ เบื้องบนแล้วพระพุทธองค์ถึงพยายามช่วยเราทุกวิธีทางให้เราเห็นสภาวะธรรมที่ลูกๆของพ่อออกไปทั้งหลายนั้น ไปแล้วเป็นไงก็ตกทุกข์ได้ยากลำบาก บางทีก็อายก็ไม่กล้าเข้ามาก็มี แล้วพ่อไม่เคยตำหนิลูกของพ่อเพราะพ่อรู้ว่าเบื้องบนจัดการยังไงทำยังไง คือพ่อเข้าใจไง จะบอบช้ำยังไงจะเลวขนาดไหน จะด่าพ่อยังไงพ่อไม่ได้ใส่ใจเรื่องนั้น เพราะความคิดของเขา มองการที่เขาเห็นอย่างนั้นก็เป็นเรื่องของเขา เพราะอย่างบางอย่างบางครั้งมันก็จะเป็นกฎเกณฑ์ของกรรมของพ่อเอง ที่พ่อต้อง โดนไปแบบนั้น เพราะเราอยู่ในสภาวะของสงครามแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น ในยุคก่อนๆมันถึงย้อนมาให้เราต้องใช้กรรมตรงนี้ไง พ่อเข้าใจมันทุกเรื่องแหละพ่อต้อง จะว่าไงก็ว่าไป มองออกไหม นั่นแหละที่บอก โชคดีขนาดไหนล่ะที่เจอสภาวะพวกนั้นแล้วยังเข้าใจอยู่อ่ะ ไม่ได้หายไปเลยไม่ได้สาบสูญไปเลย ธรรมะยังคุ้มครองยังป้องกันยัง ค่อยๆบีบค่อยๆทำค่อยๆ ประนีประนอม เพื่อไม่หายไปเลยไม่งั้นต้องลงนรกหมกไหม อย่างเสาหลวงพ่อบอกว่า ถ้าเรายำจริงๆนะไม่ได้เกิดอีกนะ เขาก็ปิดเลย เข้าใจอ่ะเพราะจะทำบาปแบบรุนแรงมากอะไรพวกนี้โอกาสเกิดอนันตริยกรรมเนี่ยพ่อช่วยไม่ได้ไง เข้าใจว่าถ้าเกิดอนันตริยกรรมแล้วนี่ พ่อช่วยไม่ได้เลย เพราะธรรมะจัดสรรอย่างนั้นใครก็ช่วยไม่ได้พระเจ้าเองก็ช่วยไม่ได้ แต่ถ้ายังไม่นั่น ถ้าไปก็คือโน่น สูงสุดอีก นิพพานเป็นที่ตั้งอยู่แล้วไง คือคนบุคคลใดก็แล้วแต่ถ้าจริงจังอ่ะ ถ้าทำจริงๆปุ๊บมันย่อมสำเร็จ ในทุกเรื่องที่ทำอ่ะ มองออกไหม พวกเราก็เหมือนกันเนี่ย ที่เบื้องบนเลือกพวกเรามาเป็นหุ่นยนต์นั่นก็เพื่อเป็นตัวแทนของสามโลก ซึ่งคนอื่นก็ทำไม่ได้ คนอื่นก็ทำไม่ได้ก็เพราะเขาไม่มีบุญญาบารมีตรงนี้ที่จะทำตรงนี้ไงไม่ใช่หน้าที่ของเขา มันต่างกันเนี่ยคนที่ทำหน้าที่มันก็ต่างกัน เหมือนวิชาต่างๆนี่มันก็จะมีหลากหลายอ่ะ แต่ของเรามันเรื่องนี้มันชัดเจนพวกเราทำได้ เนี่ยเบื้องบนเขาท่านทั้งหลายถึงต้องการให้พวกเราฉุดช่วย เพราะว่าเวลามันไม่พอแล้วไง เวลาพ่อก็ไม่พอนะพวกเราเริ่มตอนนี้เริ่มเข้าใจธรรมะเห็นไหม ทำไม คือสิ่งทั้งหลายทั้งปวงถ้ามันสะดวกขึ้นมันต้องมีเหตุ ถ้ามันเร็วขึ้นมันต้องมีเหตุ เนี่ยเหมือนพ่อทำไมได้ธรรมะเพียง3 วัน ก็มีเหตุให้พ่อต้องสอนอ่ะ มีเหตุให้พ่อต้องถ่ายทอดอ่ะ พ่อต้องทิ้งครอบครัวไงเพราะมันมีเหตุ เข้าใจว่าอะไรก็ มหาชนเป็นใหญ่ เราจะมาจมปากอยู่กับครอบครัวได้ยังไงเพราะก็ต้องทิ้งออกมา ไม่ใช่ทิ้งป่าๆแล้วเลย ถ้าเดินตามก็โอเคถ้าไม่ตามก็ต้องพ่อต้องไปหน้าก่อน นี่ที่พ่อทำทุกวันนี้ก็อย่างนี้ไง คนไหนที่ยังไม่เดินตามพ่อก็ไม่ว่าอะไรก็อยู่ก่อนอยู่ก่อนอ้าวถ้าภัยเกิดขึ้นพ่อช่วยไม่ได้นะเพราะพ่อบอกแล้วอ่ะ ถ้าใครสนใจก็วิ่งอ้าววิ่ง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 กันรีบรีบรีบทำมัน นี่คือกฎมันไง เกิดสภาวะ ที่พึ่งสูงสุดก็คือเรานิพพานที่เราจะเดินและนิพพานมันคืออะไรคือความสงบความเย็นความสบายความไม่เกิดอีก การตรัสรู้เราต้องทำตัวนี้ให้แจ้งก่อน ทีนี้จะอยู่ยังไงก็ได้ไงเพราะต้องบอกรีบทำ รีบเพียร ให้มันเกิดทีนี้อยากไปใช้ชีวิตยังไงก็ไปถ้าเกิดแล้วมันก็ไปใช้ชีวิต ทางโลกไม่ได้อีกแล้วไง <laughs> เข้าใจว่าไปคุกคีทำไมอะไรเงี้ยนะ มีแต่ฉุดช่วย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 อย่างเดียวแล้วทีนี้หน้าที่โอ้ยสัตว์โลกเนี่ย ยังมากมายเลย ที่ยังไม่เข้าใจธรรมของพระเจ้า เราก็เห็นภัยที่มันจะเกิดขึ้นอย่างนี้ไง สัตว์โลกยังแบกทุกข์อยู่ยังโอ้โหจมปักอยู่ หน้าที่เรายังทำไม่ถึงไหนเพราะเองยังพ่อมองมันยังเพิ่งคานเนี่ยมันยังต่อแต่ต่อแต่อยู่เลยยัง เพราะอะไรภัยของสัตว์โลกมันมีอีกมากมาย เนี่ยเราต้องขจัดตัวนี้เราต้องสร้าง อะไร สร้างความเป็นปึกแผ่นความสร้างพลังสามัคคีสร้างคุณงามความดีให้คนเข้าใจความดีมากขึ้น ความดีคือพระธรรมไง ให้คนรู้จักความดีทำความดีมากขึ้นเพื่ออะไร ก็เพื่อเขานี่ จะได้รอดพ้นจากบ่วงมาร เข้าใจรอดพ้นจากบ่วงมารไหมล่ะ เนี่ยอย่างที่สาวเนี่ยที่พูดถึงเนี่ย เดี๋ยวมารก็ดึงเดี๋ยวพระก็ดึงเดี๋ยวมารดึงอย่างเงี้ย แล้วถ้าไม่บอกว่าโง่แล้วอะไรอ่ะรู้ว่ามันเป็นมารยังไปกับมันอีกอ่ะอย่างเงี้ย นี่โคตรโง่ก็บอกเลยไง ใช่ไหมล่ะ ก็รู้อยู่อ่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงไงพวกเราเองต้องเปลี่ยนแปลง ถ้ารู้ว่าทางมารเราก็ไม่ไปกับมัน เรื่องอะไรให้มันไปใช้เราหัวปักหัวปั๊มไปทำโน่นทำนี่ แล้วก็เบื่อ ทำโน่นทำนี่แล้วก็เบื่อ มันก็ลองไม่รู้จะ ลองอะไรมาหมดแล้ว มันเป็นทุกอย่างแล้วอ่ะ อย่างเดียวที่ไม่เป็นก็บอกว่าพุทธะไง เข้าใจว่า พุทธะเท่านั้นที่ยังไม่เป็นทุกอย่างเป็นหมดแล้ว เข้าใจจุดนั้นล่ะก็บอกแล้วพวกเราเวียนว่ายตายเกิดไม่ว่าจะเป็นพรหมก็เป็นแล้วเทพก็เป็นแล้ว มารก็เป็นแล้วนรกก็ลงแล้ว ไม่รู้จะไปลงทำไมอีกนรกอ่ะใช่ไหมแต่เรา ยังไม่เข้าใจแค่นั้นเอง มัวแต่ดิ้นดิ้นดิ้นสนองตัณหาตัวเอง นะมันไม่จบสิ้นหรอกถ้าเรายังสนองตัณหาอยู่เนี่ยไม่มีการจบ เราต้องพัฒนาตัวเองขึ้น ต้องพึ่งพาตนเองให้มากขึ้น นะต้องมองถ้ามองเห็นอย่างกองทุกข์อย่างที่พ่อบอกเมื่อกี้เนี่ยโอเคมันจบไง เห็นความไม่เที่ยงของมันจบไง เห็นทุกอย่างมันก็สูญสลายคือว่างเปล่า นี่แหละกฎไตรลักษณ์เนี่ยที่มา ประดังเข้ามาหาพ่อตอนที่พ่อจะได้ธรรมะนี่พ่อได้ไม่ได้รู้ก่อนนะ แต่ย้อนมาปรากฏภายหลังเพราะพ่อไม่เคยเรียนไง นะทุกครั้งอนิจจังนำตีปุ๊บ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 โอ้สว่างสว่างสว่าง นี่แม้แต่การเผากิเลสตัณหาของเราก็ มันก็ปรากฏพร้อมๆกัน นะถึงบอกโอ้โหอัศจรรย์จริงๆโลกมันสั่นสะเทือนตึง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  นี่ไงมัน สภาวะตรงนี้มันยากที่คนจะเข้าใจ เนี่ยต้องผู้ปรากฏแล้วเท่านั้นจะเห็น ถ้าไม่ปรากฏกับเราเราก็ไม่เข้าใจพอพูดให้ตายก็ไม่เข้าใจ มันก็เหมือนอวดอุตริใช่ไหม นั่นแหละก็เลยไม่รู้จะพูดไง เป็นสภาวะของเราที่เก็บไว้ในใจ มันบอกใครยากไงนะ พอเข้าใจนะตรงเนี้ย บอกเลยบอกเพราะความโง่ แบกความโง่ไว้นานๆเนี่ยจะได้ทุกข์ ถ้ากระอักเลือดทีนี้ค่อยว่ากัน
เราก็รู้พ่อ เรารู้